สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มากันสบายๆแล้วกันนะฮะ ก็น่าจะเป็นช่วงของ Talk with พี่หมูนะครับผม episode ที่หนึ่งนะครับ สืบเนื่องจากว่ามีน้องหลายคนบอกว่าอยากจะมาเจอกับผมในเวอร์ชั่นที่ไม่ต้องขายของได้ไหม แต่ว่าอยากจะมานั่งพูดคุยกันสบายๆ ได้ครับ จัดให้นะครับ ซึ่ง อี พี นี้นะฮะ ก็ตามหัวข้อที่ขึ้นไว้เลยนะครับ ที่มุมซ้ายตรงนี้ของผมนะนะครับ โควิด สิบเก้า around you นะครับ โควิด สิบเก้า around you นะฮะ คือหัวข้อที่จะมาพูดคุยกันใน episode ที่หนึ่งนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะฮะ ในวันนี้ของเรานั่นเองนะครับ พูดถึง โอ้โห โควิดเนี่ยอยู่กับเรามาหลายปีแล้วนะฮะ สองสาม ปี ไม่ไปไหนสักทีนะครับผม ซึ่งตอนนี้หลายคนก็น่าจะสัมผัสได้ว่ามันก็เริ่มคลืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นมากขึ้นทุกทีทุกขณะนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใน Facebook คุณจะเริ่มเห็นเพื่อนใน Facebook ของคุณนั้นติดโควิดกันเยอะขึ้น คุณจะเริ่มเห็นคนแถวบ้านติดเยอะขึ้น หรือแม้กระทั่งเพื่อนในที่ทำงานก็จะติดโควิด ทีเนี้ยอย่างแรกที่คุณควรจะตระหนักก็คือคุณรู้ว่าเขาติดแต่ว่าคุณก็อย่าไปรังเกียจเขานะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่โรคติดต่อร้ายแรงที่จะบอกว่าน่ารังเกียจ โควิดไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจครับ แต่เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับมันให้ถูกต้องนะครับ เอ่อ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะฮะ ไทยของเราเนี่ยก็จะประกาศให้ทุกคนนั้นได้รับวัคซีนกันให้ครบถ้วน ทีนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเจ้าวัคซีนตัวเนี้ยมันไม่ได้กันติดนะครับ ฟังช้าๆนะครับ วัคซีนไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตาม ไฟเซอร์ โมเดอร์นา แอสตรา นะครับ หรือว่าจะเป็นชิโนฟาร์ม ชิโนแวคเนี่ยครับ วัคซีนพวกนี้ไม่ได้กันติดนะครับ คุณจะฉีดกี่เข็มคุณก็ติดได้เหมือนเดิม แต่ถ้าว่าวัคซีนพวกนี้กันอาการของการเจ็บป่วยไม่ให้มันหนัก หรือจะพูดเป็นภาษาบ้านๆว่ากันตายนั่นเองนะครับ วัคซีนพวกนี้กันตาย แต่ไม่ได้กันติดนะครับ กันตาย แต่กันได้มากน้อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณนั้นมีโรคประจำตัวหรือเปล่า มีโรคแทรกซ้อนหรือเปล่า อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เช่นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว อย่างเงี้ยครับ ก็เรียกว่ากลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็อันตรายนะครับ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับกลุ่มนี้นะครับผม นะ กลับมาที่บอกว่า วัคซีนเนี่ยไม่ได้กันติด แต่กันตาย ทีนี้มันก็เป็นสาเหตุที่ว่า เอ๊ะ แล้วฉันฉีดวัคซีนแล้วมันจะการันตีได้ไงว่าฉันจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ หลายคนมีคำถาม เฮ้ย ฉันฉีดมา สาม เข็มแล้วอะ แล้วมันจะการันตีได้ไงว่าฉันจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าเอาตามความรู้สึกผม ผมว่าหลายคนอาจจะทราบข่าวที่ว่าสาธารณสุขเนี่ยฮะ เขาก็ อาจจะประกาศว่าโควิดเนี่ยเป็นโรคประจำถิ่น ภายใน สี่ เดือนนี้ แต่ว่าเขาก็กำลังคอยดูอัตราตัวเลขของการแพร่ระบาดว่ามันยังสูงขึ้นหรือเปล่า นะครับ ซึ่งตีความง่ายๆ พูดให้ฟังเข้าใจง่ายๆครับ โควิดเป็นโรคที่เป็นแล้วก็รักษาหายได้ ตามอาการ ไม่เชื่อคุณลองไปถามเพื่อนที่ป่วยก็ได้ครับ แน่นอนครับผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่หรือว่าที่ดูอยู่ตรงเนี้ย มีเพื่อนหรือคนที่รู้จักที่ป่วย เป็นโรคโควิด สิบเก้า ลองถามเขาดูก็ได้ครับว่าช่วงที่เขาป่วยนั้น คุณหมอจัดยาอะไรให้เขา มันไม่ใช่ยาวิเศษวิโสอะไรเลยนะครับ เป็นยาทั่วๆไปนี่แหละครับ ที่ ใช้คำว่ารักษาตามอาการ อยู่บ้านนอนพัก สิบ วันกินยาหายกลับมาเหมือนเดิม แต่ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมในบางเคสก็มีเช่นเดียวกัน หรืออาจจะมีโอกาสที่ติดซ้ำได้ก็มีเช่นเดียวกัน ก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไป นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับชั่วโมงนี้นะครับ แต่การันตีได้เลยว่าโควิดไม่อันตรายอย่างที่คิด ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนกลัวว่าเอ้ยติดแล้วจะเป็นหนักหรือเปล่า ไม่ครับ เพราะว่าตัววัคซีนที่คุณฉีดเข้าไปนั่นแหละครับ คือตัวการันตีว่ามันจะทำให้อาการที่คุณป่วยนั้นเบาลง จากหนักเป็นเบาเพราะวัคซีนครับ แต่ว่าไม่ได้ว่ากันตายนะครับ เอ้ย พูดผิด แต่ว่าไม่ได้กันติดนะครับ ยังติดได้ครับ ติดแล้วปุ๊บคุณก็รักษาตามอาการ สิบ วันคุณก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม แต่ทีนี้เนี่ย อืม อืม ขึ้นอยู่กับว่าคุณรักษามันเร็วแค่ไหน หรือคุณปล่อยให้เชื้อมันลงปอด อันนี้ก็จะหนักหน่อย เพราะฉะนั้น ถ้าตรวจพบเจอไวก็ได้เปรียบ นะครับ ไม่รอให้มันลงไปถึงปอด ทีนี้การรักษามันก็จะง่ายหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำ เอ่อ ภาวะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตรวจ เอ ที เค ได้ก็ตรวจครับ ไม่ว่าจะเป็นการแหย่จมูก หรือว่าการ ตรวจสอบทางน้ำลายอย่างเงี้ย อ่า มันก็จะมีวิธีต่างๆกันนะครับ ตรวจได้บ่อยก็ดีครับ เพราะว่าอะไรครับ เมื่อคุณพบได้เร็ว คุณก็ป้องกันมันได้เร็ว ก่อนที่มันจะลุกลามไป นะครับ บางคนบอกว่ารอให้มีไข้ก่อนแล้วกัน รอให้ป่วยหนักๆก่อนแล้วกันแล้วค่อยตรวจ อันนี้อันตราย เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ผมใช้คำนี้ดีกว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เช่น เมื่อไปสัมผัสโดนเขานะครับ หรือว่าเดินเฉียดเขาไปอยู่แถวๆเขาอ่ะ แล้วได้ทราบข่าวว่าเขาว่าติดนะ คนติดเขาจะมาบอกเองครับว่า ขอ ขอโทษด้วยนะครับ ติดโควิด บอกเพื่อทำให้คุณรู้ว่า อ๋อ คุณได้ไปอยู่ใกล้เขาไหม คุณกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือยัง เมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย คุณก็ตรวจ เอ ที เค ได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้ป่วยหรอกครับจริงๆอ่ะ เพราะว่ายิ่งรู้ก่อนรู้ไวเนี่ย มันก็ช่วยให้การรักษามันง่ายขึ้น ดีกว่าไปเป็นหนักแล้วก็ไปรักษาอันนี้ถือว่ายากนะครับ แน่นอนครับ อย่างที่พูดมาทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ แต่มีบางคนก็อาจจะบอกว่า ก็พูดได้นี่ว่ามันไม่น่ากลัว ก็เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากคนใกล้ตัว ใช่ครับ สิ่งที่คุณควรระวังที่สุดก็คือบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง อย่างเช่น คนที่มีโรคแทรกซ้อนต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ที่มีโรคแทรกซ้อนอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวงเบาหวานมะเร็งนู่นนี่นั่น โรคตรงโรคไตอันตราย ส่วนตัวผมเองก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นผู้สูงอายุนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็อันตราย กลุ่มนี้ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าฉีดวัคซีนได้ก็ช่วยได้ในเปราะหนึ่งนะ อ่า ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้การันตีว่าจะไม่เป็นอะไรมาก เพราะว่าอย่างที่คุณทราบดี ผมก็บอกไปหลายทีตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ากลุ่มเสี่ยงคือกลุ่มที่มีโรคแทรกซ้อน คุณต้องระวังพวกเขาให้ดีนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าในภายภาคหน้านั้นจะเป็นอย่างไร เราจะถูกยกเลิกให้ใส่แมสหรือเปล่า จริงๆผมไปดูตามเมืองนอกเนี่ยนะฮะ ผมไปดู เอ๊ะ คุณเคยชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไหมครับ ที่ประเทศอังกฤษเนี่ย ก็มีคนเข้าไปดูตามปกตินะครับ แล้วก็ไม่ใส่แมสก็มี หรือตามถนนหนทางบางทีก็ไม่ใส่แมสก็ได้ เอ่อ ล่าสุดไปผมมีโอกาสเล่น Facebook นะฮะ แล้วก็ไปเจอเหมือนเพื่อนร่วมอาชีพ ดีเจเก่า เขาก็โพสต์งาน festival นะนะ ที่เขาเรียกกันนะครับ เป็นเหมือน Music Festival Ultra Music Festival ที่ไมอามี่นะฮะ ปี สองพันยี่สิบ เนี้ย ที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี้ย คุณเชื่อไหมครับว่า เดี๋ยวผมจะเปิดภาพไปดู เขาทำเหมือนเป็น festival เป็นแบบปกติอ่ะ เดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูนะ นี่เป็นปี สองพันยี่สิบ ฮะ คุณดูครับ ขอไม่เปิดเสียงออกแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะฮะ เนี่ยฮะ ผู้คนก็ปกติอ่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก คนก็ ปกติเลย เขาก็แบบว่า ไม่ได้ใส่แมสฮะ ยืนเต้นกัน เนี่ย โอ้โห ระยะห่างนี้ไม่ต้องสืบครับ ไม่มีประเด็นคือคำถามก็คือว่า เฮ้ย เขาปล่อย คนไปทำกิจกรรมแบบนี้ได้อย่างไร อันนี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน อาจจะต้องรอให้ เอ่อ คุณผู้ชมมาคอมเมนต์ตอบว่า เอ๊ะ ทำไมมันทำได้ล่ะ หรือ เขา ยอมให้ติดเหรอ เขาคิดว่ามันเป็นโรคธรรมดาหรือเปล่า อันนี้ก็มีส่วน นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกอะ คือในเมื่อมัน มัน ผมมีเพื่อนหลายคนที่ติดอะ แล้วคือเขาก็รักษาตามอาการสิบวันก็กลับมาทำงานปกติ หรือมันจะต้องติดก่อนแล้วสร้างภูมิคุ้มกัน ที่เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่อย่างนี้หรือเปล่าครับ อันนี้ก็เป็นที่สงสัยเหมือนกัน แต่ใครอะจะอยากติดใช่ไหม อันนี้พูดในเชิงของคนที่ทำมาหากินนะ ผมบอกเลย คนที่ทำหากินน่ะ สิบวันเนี่ย ถือเป็นเรื่องหนักนะ บางคนหาเช้ากินค่ำอ่ะ คุณต้องเห็นใจเขาเหมือนกัน รายได้อ่ะ วันต่อวัน เขาจะมีกินวันพรุ่งนี้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เขาหาได้กี่บาท ทีเนี้ยคุณลองคิดดูว่า ถ้าเขาป่วยแล้วเขาต้องหยุดทำอะไรก็ตามเนี่ย สิบวัน เขาจะตังที่ไหนอ่ะ เขาไม่ได้เลี้ยงแค่ตัวเขาเองนะครับ เขาเลี้ยงทั้งบ้านก็มี ลูกอ่ะ แฟน พ่อแม่เขาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องคิด เราจะไปมองมุมเดียวว่า เอ้ย ไม่เป็นไรก็ปล่อยติดกันสิ มันก็ติดแล้วมันก็หาย คุณอย่าลืมนะครับว่าคนที่ เขาทำงานหาเช้ากินค่ำอ่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นไง มันก็ต้องคิดกัน ทีเนี้ยนะครับ ก็ เป็นประเด็นอีกแล้วว่า เฮ้ย มีโอกาสไหมที่เราเนี่ยจะไม่ต้องสวมใส่แมส ในขณะที่เราเดินอยู่ในที่สาธารณะ อันนี้ก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับ ก็ถ้าได้เห็นภาพนั้นอีกครั้งก็คงดี คือผมก็มีลูกนะ แต่สงสารลูกอะ่ะ เพราะว่าตอนเราเป็นเด็กอะ่ะ เราได้เที่ยวอะครับ ไปไหนก็ไป อยากไปไหนก็ได้ไป อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากเล่นอะไรก็ได้เล่น แต่คุณดูเด็กสมัยนี้อะ เวลาเขาหมดไปกับอะไรก็ไม่รู้อะ เวลาเขาอยู่กัน กับแต่สิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือหรือโทรทัศน์หรือทีวีหรืออะไรก็ตาม เขาไม่ได้สัมผัสของจริงอะ กลายเป็นว่าเฮ้ยนี่มันอยู่ในคนที่มันจะอยู่ปรับเข้าสู่ยุค Metaverse จริงๆเหรอเหมือนโลกเสมือนอะคือคุณอยู่บ้านคุณออกไปไม่ได้ครับ เออเด็กออกไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า อันตรายวัคซีนก็ไม่ได้ฉีด เด็กเล็กอะครับเด็กก็ได้เกิดหนึ่งปีอย่างเงี้ย ทีเนี้ยก็กลายเป็นว่าจินตนาการถูก ตีกรอบไว้กับ ไวรัส มันรู้สึก โอ้โห ผมว่า เวลามันมีมูลค่ามากครับ คือรถเนี่ย สิบยี่สิบ ล้านเนี่ย คุณยังพอมีโอกาสทั้งชีวิตที่จะขับมันได้นะ ซื้อได้ แต่มหาเศรษฐีบางคนที่มีเงินร้อยล้าน พันล้านน่ะ การจะซื้อเวลาแต่ละชั่วโมงอะไรเงี้ย มันยาก และการจะย้อนก็ย้อนไม่ได้ครับ เหมือนประสบการณ์ในวัยเด็กอ่ะ คุณอยากจะย้อนกลับไปทำคุณก็ทำไม่ได้ เด็กสมัยนี้ก็เลยเป็นประเภทที่ว่า การเรียนรู้เขาถูกตีกรอบอยู่ในห้องอยู่กับบ้านเงี้ย มันก็น่าสงสาร คือผมเปรียบจากตัวผมเองในตอนเด็กอ่ะ ผมปั่นจักรยาน ผมได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ผมมีเพื่อน คุยกันเฮฮาสนุกสนาน แต่เดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้ครับ ทีนี้พ่อแม่ก็ต้องมาดูใช่ไหม ไปคอยไปห่วง เอ้ย ไปเล่นกับใคร ใส่แมสไหม ไปติดมาหรือเปล่า ยิ่งตอนนี้คุณยิ่งจะเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่ามันก็แพร่กระจายเป็นวงกว้าง แล้วก็ติดได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงนะ อย่างโอมิครอนอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็ติดกันแล้วก็หาย ติดกันแล้วก็หาย แต่ว่าเชื่อเถอะครับ ไม่มีใครอยากติดอ่ะ เพราะว่าอะไรอ่ะ อย่างตัวผมใช่ไหม ผมเชื่อเถอะ ผมติดผมก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็รักษาตามอาการ แต่คนที่น่าเป็นห่วงคือคนที่เขาไม่รู้อีโหน่เนี่ย คือผมมาติดแล้วผมไปแพร่ให้ใครก็ไม่รู้ ผมต้องไปนั่งขอโทษคนกี่คนน่ะ ขอโทษนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกัน ขอโทษนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกัน กี่คนน่ะ ยิ่งถ้าผมไปอยู่ในที่สาธารณะนะ คุณเอ๋ย ตาย ไล่ขอโทษกันระงมเลย ไม่รู้จะไปขอโทษใครบ้าง เพราะว่าเราเป็นเหมือนตัวคลัสเตอร์ไง ที่ไปแพร่ต่อ หนำซ้ำ ถ้าเกิดกับคนสำคัญในครอบครัวของเพื่อนน่ะ คุณคิดดูดิว่า อื้อหือ คุณจะขอโทษเขายังไงอ่ะ ไม่รู้จะขอโทษยังไงนะครับ ไม่มีใครอยากติดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทางที่ควรจะป้องกันได้คืออะไรครับ อ่ะ เราพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะฮะ ผมขอจิบน้ำสักอึกหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวขอตัดไป <laughs> สักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวขอตัดไปจอดำก่อน ขอผมดื่มน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเคครับ ทีเนี้ยการที่จะป้องกันได้ ผมใช้คำว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นดีกว่า ก็คือเป็นการใส่แมส อ้าว ทำไมเมื่อกี้ผมยังบอกว่าผมยังถวิลหาการถอดแมสอยู่เลยครับ ผมก็อยากครับ แต่มันทำยังไม่ได้ตอนนี้ประเทศไทยอ่ะ มันทำไม่ได้จริงๆ คุณถอดแมสคุณลองไปเดินเนี่ยคุณติดแน่นอน ไม่ต้องไปไหนไกลหรอก คุณเดินในที่ชุมชนเยอะๆ คุณเดินไปสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ผมเชื่อดิ คุณเชื่อผมดิ คุณติดนะครับ เพราะว่ามันก็แพร่กระจายอยู่ตามที่สาธารณะแหละครับ แต่การใส่แมสอะมันช่วยยังไง <coughs> มันช่วยป้องกันคุณไม่ให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ในระดับหนึ่ง หนึ่งนะครับ มันช่วยได้ สอง มันดีไงครับ สมมุติถ้าคุณเป็นคนที่ได้รับเชื้อมาจริงๆ ถ้าพลาดขึ้นมาจริงๆ อาจจะมีช่วงจังหวะแบบว่าทานข้าว ถอดแมส และเผลอรับเชื้อเข้าไป อืม เผลอ แต่ทีเนี้ยคุณยังใส่แมสอยู่ไง คุณก็ไม่แพร่เชื้อไปกับที่อื่นกับบุคคลอื่น หรือจะแพร่น้อยที่สุด เพราะมีแมสกั้นอยู่ แต่กลับกันถ้าคุณชิลล่ะ คุณใช้ชีวิตแบบว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกโควิดเป็นแล้วก็หายรักษาได้ มันเป็นโรคประจำถิ่น ฉันก็ไม่ใส่แมสดิ เพราะฉันรู้ดีว่าฉันติดแล้ว เดี๋ยวฉันก็สิบวัน เดี๋ยวฉันก็หาย มันก็ไม่มีอะไรมาก มันก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง คุณอ่ะคิดอย่างเงี้ย มันก็ใช่ แต่คนที่ติดไปอ่ะมันใช่ไหมล่ะ แต่เขาจะต้องทำงานเลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็ขาดรายได้อ่ะ มันใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการใส่แมสก็เป็นเหมือนวิธีสิ้นคิดอ่ะ ชั่วโมงนี้ที่มัน safe ในระดับหนึ่ง save ทั้งตัวคุณ save ทั้งคนอื่นครับ เป็นเหมือนการแสดงความรับผิดชอบต่อผู้อื่น เพราะถ้าคุณติดขึ้นมา คุณยังกล้าพูดได้เต็มปากว่า ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่ปกติแล้วผมใส่แมสตลอดเวลานะครับ มา มันอาจจะช่วยให้คุณนั้นไม่ได้รับการแพร่เชื้อจากผมไปก็ได้ครับ เพราะว่าผมใส่แมสอยู่ตลอด แม้กระทั่งตอนที่ผมติด ตอนที่ผมไม่รู้ตัว ผมก็ใส่ครับ นั่น คุณยังการันตีให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักที่เผลอติดเชื้อจากคุณ เผลอ เผลอมาอยู่ใกล้คุณน่ะ ให้เขาสบายใจได้ว่า อ๋อ อย่างน้อยคุณก็ใส่แมสนะ ถึงแม้คุณจะติด เขาก็ใส่แมสนะ มันยังพอลุ้นว่า อ๋อ เชื้ออาจจะไม่แพร่ไปถึงเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นฝากด้วยครับ ก็ใส่เถอะครับ แมส นะครับ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเจอสังคมต่างประเทศอะที่เขาถอดกันไปแล้ว เราอาจจะเป็นประเทศโลกที่สาม เออ ที่เขาบอกว่า โอ้ย ล้าหลังก็ถอดไปถึงไหนแล้ว มีครับ คนไทยเพื่อนของผมก็มี คนรู้จักเนี่ย ก็จะมีมุมที่ว่า ก็ดูต่างประเทศเขาสิ บอลเตะกันโคมๆเนี่ย ดูงานเฟสติวัลเขานะครับ เห็นไหมเวลาไทยจัดงานเนี่ย ดราม่าแทบตาย แน่ มันก็จะมีคนพวกนี้อยู่ เออ แต่เชื่อเถอะ ถ้าติดมามันไม่คุ้มหรอก ใครๆก็อยากเท่เนาะ มันสบายใจอ่ะ หายใจก็สะดวกสำหรับการถอดแมสใช่ไหมฮะ อืม แต่ว่าถ้าติดมาก็ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องราวของโควิด สิบเก้า จริงๆผมให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นได้นะ ใครที่จะมาคอมเมนต์ว่าคุณหมูครับที่เขาถอดแมสได้เมืองนอกอะมันเป็นเพราะอย่างนี้ หรือมีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเงี้ยครับ ก็เสนอแนะมาในคอมเมนต์ได้นะครับผม ที่สำคัญผมย้ำเลยครับ วัคซีนนะครับ ไม่ได้กันติดนะฮะ แต่กันตายนะ ส่วนโควิดติดได้ก็หายได้ครับ นะครับ แต่ควรจะระวังในกลุ่มของ กลุ่มเสี่ยง เช่นผู้ที่มีโรคแทรกซ้อน นะ ผู้สูงอายุอย่างเงี้ย เด็กเล็กก็ควรจะระวัง นะครับ ทีเนี้ยการที่เราจะ save ตัวเอง save ผู้อื่น ก็คือการใส่แมส หมั่นล้างมือครับ หรือเป็นไปได้ จริงๆจะบอกว่างดกิจกรรม ที่ต้องใช้ คนหมู่มากก็ไม่ได้หรอกครับ คือต้องบอกว่ามนุษย์แต่มันเป็นสัตว์สังคมอะ ยังไงมันก็ต้องไปพบเจอ การติดต่อสื่อสาร การทำธุรกิจ การอะไร การ มันต้องเจอคนนะครับ <laughs> มันเป็นเรื่องที่เป็นตลกร้ายอะ คือ เราต้องสื่อสารกันอะ <laughs> ขนาดเรามีชีวิตเราต้องสืบพันธุ์เลยใช่ไหม มันต้อง มีการเชื่อมต่อซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าจะทางไหนก็ทางหนึ่ง แต่ว่าผมอยากจะฝากแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเว้นระยะห่างก็ควรจะเว้นก็ทำได้ก็ดี นะครับ หรือแค่การใส่แมสเนี่ยก็เป็นเครื่องการันตีเปราะหนึ่งนะครับ ว่าอ๋อคุณจะปลอดภัยอยู่บ้างนะ ในเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ ท้ายนี้ก็ ก่อนจากลาไปก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับ หรือ ใครที่ล้มป่วยอยู่ตอนนี้ก็ขอให้หายกลับมา สู้ชีวิตกันต่อได้ไวๆแล้วกันนะ วันนี้ไม่ได้มาขายเลย มาพูดคุยกันนะครับ เสนอแนะความคิดเห็นนะครับ มานำเสนอกันนะฮะ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะ ไม่ฝากร้านไม่ฝากใดๆ เพราะว่าตามสัญญาวันนี้เราจะไม่ขาย แล้วพบกันใหม่นะฮะ กับ Talk with พี่หมู episode ต่อไป วันนี้ผมลาไปแล้วครับ หมูรุ่งนิรันดร์ครับ สวัสดีครับ